JobeBellingham ซัดเปิดซิง คว้า Man of the Match ในศึกสโมสรโลก สองพันยี่สิบห้า มิดฟิลด์ดาวรุ่งชาวอังกฤษวัย สิบเก้า ปี ประเดิมประตูแรกในสีเสื้อโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้สำเร็จ ในเกมที่ทีมเฉือนเอาชนะมาเมโลดี้ซันดาวน์ส สี่ต่อสาม อย่างสุดมัน ในเกมนี้เขาออกสตาร์ทเป็นตัวจริง โชว์ฟอร์มครบเครื่องทั้งรุกและรับ โดยเฉพาะจังหวะเก็บตกหน้ากรอบซัดเต็มข้อไม่มีเหลือ หลังจบเกมเขาให้สัมภาษณ์กับสื่อสโมสรว่า ประตูนี้ถือเป็นโบนัสที่ดีครับ ผมดีใจที่เราชนะ แต่ยังมีอีกหลายสิ่งที่ต้องปรับปรุง ทั้งสำหรับตัวผมเองและสำหรับทีม เขาเริ่มต้นจาก Academy Birmingham ก่อนย้ายไปซันเดอร์แลนด์ในปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยค่าตัว หนึ่งจุดเจ็ด ล้านยูโร ทำผลงานโดดเด่นทำให้เสือเหลืองคว้าตัวมาในปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยค่าตัว สามสิบจุดห้า ล้านยูโร เป็นเวลา ห้า ปี กับผลงาน หนึ่งร้อยสิบห้า นาทีในรายการนี้ เขาลงเล่น สอง นัด ยิงไป หนึ่ง ประตู ไม่มีแอสซิสต์ แต่โชว์ความแข็งแกร่งทั้งเกมรุกและเกมรับ จนแฟนบอลเสือเหลืองเริ่มพูดถึงเขาในฐานะดาวรุ่งตัวจริง เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนติเมตรรายนี้ มีสปีดต้นดี เทคนิคเยี่ยม พักบอลได้ ยิงคม แถมยังเด่นเรื่องลูกกลางอากาศ เรียกได้ว่าครบเครื่องของจริง คุณคิดว่าโจ๊บจะไปไกลกว่าจูดไหม ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ